สวัสดีนะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะออกไปส่งสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวเราจัดสมุนไพรตามอาการของลูกค้านะครับ ท่านใดที่มีอาการยังไงนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับที่ต้องจัดส่งนะครับ ลูกค้ามีอาการไส้เลื่อนนะครับก็เลยจัดสมุนไพรให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ลูกค้าปวดประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็จัดสมุนไพรให้หนึ่งชุด แล้วก็มีอาการเกี่ยวกับโรคเกาต์ด้วยนะครับ ปวดเข่านะครับ ก็เลยจัดชุดนี้ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแพ็คสมุนไพรกันนะครับ แล้วก็ออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีอาการยังไงก็โทรมาเล่ากันได้นะครับ ที่ เบอร์โทรนะครับ ข้างต้นนี้นะครับ หรือว่าที่โพสต์อยู่นะครับ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ ที่ศูนย์ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ มีอาการยังไงนะครับ โทรมาเล่าอาการ แล้วก็เคยรักษาที่ไหนมาบ้าง แล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับ ท่านใดที่เคยรักษาที่อื่นไม่หายนะครับ เรายินดีที่จะ แนะนำสมุนไพรของเราให้เป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับคนที่ท้อแท้นะครับ อย่าเพิ่งรีบท้อนะครับ คุณรักษาหมดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ไปหาหมอหมดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ยังไม่หายนะครับ ลองมาหาเราดูนะครับ มาที่บ้านก็ได้ หรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ สามารถเข้ามา สอบถามนะครับ ได้โทรมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สมุนไพรของเราดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคนที่เคยเป็นเกาต์นะครับ เดินไม่ได้ก็เดินได้นะครับ ส่วนสมุนไพรนะครับ ปวดประจำเดือนนะครับ จากมา เดือนมาไม่ปกติปวด ท้องน้อยนะครับ แล้วก็เลือดออกก็จะเป็นสีดำก็จะเป็นปกตินะครับ ส่วนคนที่เป็นไส้เลื่อนนะครับ เคยทานสมุนไพรของเราไปแค่สองชุดนะครับ แค่ใช้เงินไปประมาณชุดละนะครับ หนึ่งพัน บาท สองชุด สองพัน นะครับ ก็หายภายในเวลาสามเดือนนะครับ ส่วนลูกค้าพวกที่เป็นไทรอยด์นะครับอ่าอ่าทุกอย่างนะครับ เป็นไตนะครับ ก็จะหายนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ ลองนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาดูนะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน ขออนุญาตออกไปส่งสมุนไพรให้ลูกค้าก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่เคยสั่งซื้อสมุนไพรของเราแล้วหายดีแล้วก็ฝากบอกต่อด้วย ส่วนท่านใดที่ไม่เคยสั่งซื้อก็รีบตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าเงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาได้ แต่สุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถ้าไม่รีบรักษาอาจจะลุกลามบานปลายนะครับ ถึงขั้น เสียชีวิตหรือถึงขั้นที่จะ ต้องแบบว่านอนเตียงกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ปัญหาของท่านก็คือปัญหาของเรานะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ